ผมเป็นคนซ่อนนะครับ นี่ผมอยู่กับข้างคุณเวฟครับ
โอ้ yes
ผมคุณบีม
เปลี่ยนไมค์โอ้โหเปลี่ยนไมค์ใช้ใหญ่ใหญ่กว่าเดิม
คุณบีมเฮียนะ บอกแล้วครับเฮ้ยคุณเวฟครับ ผมอยู่ด้วยได้ไหมครับ ผมจะเกาะอย่างเงี้ยไปครับ
ได้เลยครับขึ้นมาเลยครับ
คุณเวฟ เป็นเสาไฟอยู่ตรงไหนดีครับ ตามมาตามมาครับ
เสาไฟ
ตามมา ตามมาครับ อยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้ ตรงนี้เลยครับ นี่เลยเนี่ย ที่เรายืนอยู่เนี่ย อยู่เลย แล้วเราก็ไปที่อื่นละ
ไอ้บีม
อยู่กับเวฟเดี๋ยวตายครับ
โอ้โหเนียนมาก
ดูเราดูเรา ดูเราดิ หาเราให้เจอ
นะเริ่มแล้วครับนั่งกันเถอะ
โอเคครับ นี่เนียนนี้โน่นเนียนนี้โน่น ไม่เอาหญิง เนียนนี้โน่นเชื่อผมชี
มึงอ่านในแชทดิ
ไม่เอาเวฟของเด็กน้อยเวฟ
ขอเด็กน้อยดูเหรอ เด็กไม่ควรเอาเป็นแบบอย่างนะครับผมกับบีม นี่เป็น user ที่เยี่ยมมาก
ไม่ใช่ผมอะมันคนเดียวครับ
อ้าวอย่างนี้ไม่ได้แล้วครับคุณบีมอย่างนี้ไม่ได้แล้ว
นี่ครับดู
บีมเข้ามาใกล้ๆหน่อยจะได้ไมค์เรา
ครับ คุณเวฟนี่ อย่างเนียนเลยครับ
โอ้ยบีม
เฮ้ย อันนี้
อย่าไปแตะติดละไม้
นี่ครับคุณเวฟนี่อย่างเนียนเลยอย่างเนียนอย่างเนียน
มันจะรอดไหมวะเนี่ย
นี่มีคนนี่คนนะครับไม่ใช่บอท
ใช่แต่ดูตอนหนังสือก็ได้ เราเวล5อยู่เลยบีมเวล 6ได้ยังไง
เฮ้ยดูผมดูผม
เฮ้ยตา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 ยโดน
เวฟโดนไหม เรายังวะ ดูเราดิ
อันนี้ไม่เอา อันนี้ไม่เล่น
เฮ้ยกระตุก
เฮ้ยทำไมผมกระตุกจัง
อันนี้ไม่เอาตัดน้ำขาวไปนี่ของลูก
เอ้ย
ไหนบีมดิ
ค้างนี่คนเนียน
ไหนวะ
คนเนียน
ไอบีมอยู่ไหนวะ
น้ำแดงเหรอ
ไอบีมอยู่ไหนวะ
น้ำแดงอยู่
ผมกลวยข้างเวฟอะใกล้ๆเวฟอะ
กูเจอแต่บักขี้ขู่เนี่ย
เนี่ย เวฟ
นี่
ดู อันนี้ที่เวฟอยู่แล้วเราก็มาตรงนี้ ตรงมา
อ๋อนั่นไงกูเจอแล้วเฮีย นี่ไง โอ้
ลุยเซียนา เฮ้ยอันนี้ก็เนียนนะ
เนี่ยเดี๋ยวกูจะพิมพ์บอกมัน บีมไกลไปอ่ะเข้ามาใกล้นิดนึงดิ อีกนิดนึง ตรงนี้เลยอ่ะตรงนี้เลยบีมไปเลย
เอาละครับ
มันไกลไปอ่ะบีม
เวฟดูดิมีคนใกล้แล้วไหมเร็วๆ
ไม่มีเลย
มัน
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย
เอ้ยกูอยู่ด้วยมีไหม ยังไม่มีใช่ไหม
ทางสว่าง
มันเบื่อ บา
ไม่ไหนเนี่ย
น60 วิมันไม่รู้หรอก
เฮ้ยมันเห็นแล้วมันเห็นแล้วบีมหยุด
ฟ้าเลยอะ
อัดที่
เดี๋ยวก่อน
เดี๋ยวอีก45 วินาทีครับตอนนี้มีพลังไม่เพียงพอต่อการหา
เฮ้ยมีคนวิ่งวิ่งครับโอ้ จ้าบเหรอคิดว่าจ้าเหรอ
บีมี่แข่งมาเลย
แข่งมา คนมาก็วิ่งจุกอ่ะ
บี บอกว่ามึงตายเฮีย
เฮ้ยคน Do you see me? You see me? Do you see me?
โอ้คนอยู่นู่นนี่ มันมาแล้วมันไปหาไอ้ควยแรกแล้ว
ปล่อยมัน17 วิมันตามผมไม่ทันหรอก บ้า เอ้ยมันมาหาผมแล้วเลย <laughs> ดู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 กล้วยดูชะตากรรมกล้วยอ่ะเนอะ มาวิ่ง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 ไปหาคนวิ่งไปหาคน เอ้ยไอ้กล้วยนั่นมันโดนเจอ อุ้ย
เฮ้ยมีคนทักมาถามว่าเล่นเกมอะไรกันอ่ะ
โอ้ผมชนะ
เล่นไฮอยู่ครับเล่นไฮอยู่ ไอ้เหี้ย่
นี ผมชนะเออ นี่ผมก็มาเล่นให้ดูแค่นี้นะครับก็
ใจเย็นอยู่แล้วเหรอ
เดี๋ยวก็สักอีกหนึ่งตาพอกัน ผมก็มาเล่นเล็กๆน้อยๆไม่ได้อะไรมากมายนะครับมาเล่นเพื่อความบันเทิง
เฮ้ยมีเป็นทีมอะไรอ่ะ
ไอเวฟนี่เป็นคนหาครับ ดูผมสิครับผมเป็นอะไร
เฮ้ยไอ้ด่านนี้มีไม่เซียนนี่หว่า
นะจ๊ะ
เราต้องศึกษาด่านให้ดีก่อน
โอ้โห ไม่น่าเปลี่ยนเลยพูดคำเดียว
ทานนี่เลยค่ะ
20 วิ20 วิเอ้ยไปหน่อย
ชาเย็นหวานน้อย
มีเมาไส้กรอก
เฮ้ย
โอ้คนหา
8 วิเรายังออกไม่ได้เลยอะ
โคตรเยอะเลยอ่ะ
เฮ้ยแล้วเรามาอยู่หน้าห้องคนหาทำไม
ศูนย์ลุยเลยพวกเรา
อยู่หน้าห้องคนหา โอ้ น่าจะเนียนพอ ขอเธอ
บีหมดเลยวะ
ตายเย็บไอ้โก้เอ้ย ไอ้โก้เอ้ย ตามติดชีวิตเวฟนะครับ
บีมันต้องอันนี้แน่ๆ
บอกเลยของใหญ่กว่านั้นเยอะ
จริงเหรอวะ ตายแล้ว
ใบให้ ไม่ได้อยู่แถวเวฟแล้ว
หรือมันหนีแล้ว
ไม่ได้ มีการวิ่งผ่านแล้วมีการวิ่งผ่านเอ้ยไม่ผ่านแล้ว เวฟเดินไปไหนวะเดินไปไหน เดินไปไหน
มุมห้องเนี่ย
เดินไปไหนเดินไปไหน
เฮ้ยกูกลัวตายกูขอหัวใจหน่อยได้ไหมเพื่อน
โดนเจอ เราอยู่หน้าเวฟเมื่อกี้
อ่านเมื่อกี้เหรอ
ผมอยู่หน้าเวฟครับ
สัตว์ เฮ้ย
ตอนนี้ผมโดนเจอแล้วอ่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนบีมอันไหนมีใครอีกมีใครอีกช่วยบอกหน่อย
ไม่บอกไม่บอกไม่บอก
เฮ้ยสักคนสักคนสักคน
ไม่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 
ที่จะตายแล้วบีม
ไม่ไม่ไม่ปล่อยเวฟปล่อยเวฟคำงง ห้องนี้ไม่มีสักคนเลย เฮ้ยเหลือหนึ่งคน มันเป็นโคม
ชนะ
บอกเลยเป็นโคมตรงกลางแค่นั้นพอ
โอ้
เหมือนเราตรงกลางแค่นั้นพอ ผมว่าเวฟรู้แล้วล่ะ เวฟมันไม่น่ะ เออ โง่ อีกอัน
ฮะ
มันอยู่ข้างหลังอะอีกอันอะ แค่นี้นะครับ
ไหนอะโคม
แค่นี้นะ มันดูแต่แล้ว แค่นี้นะครับ บ๊ายบาย